ออกนอนเลือดหมู
มาเด้อครับเด้อ
เลือดออก
ครับผม โอ้ยเป็นแซ่บครับผม มาเด้อพี่ไม้นี่ของมักเจ้านี่พี่ไม้ <laughs> คักคักครับผมก้อยครับผม ก้อยเลือดนครปฐมครับผม
น่ากิน
นี่ยังหนึ่งครับ
โอ้ใส่ไข่หมูแดงเขาเรียกว่าอีหยังกันเนี่ย
นี่ยังหนึ่งเจ๊ ข้อหมูย่างดิ
ดักแด้
เออ
ดักแด้กับอันจิ้งหรีด
ครับผม
กินก่อนเอ้ย
แก้อันนี้กระเทียมครับพริกครับผม นี่แกงหน่อไม้ไทยดักแด้ครับผม น้ำจิ้มขมๆครับ โอ้น้ำลายแตก มาเด้อครับเด้อทุกคนเด้อครับพี่น้องทุกคนครับผม มาเด้อมาเด้อพี่ไม้น้องเหมียวน้องออย ทุกคนระยะก่อนมาถอยก่อนถอยก่อนตั้งกล้องก่อน เจ๊สวัสดีครับผมนี่พี่สาวครับผมสวัสดีครับเจ๊อร่อยป่ะเจ๊ แซ่บป่ะ
แซ่บ
ตอบไม่แห้ง
แซ่บ
<laughs> โอ้อันนี้ท่านแม่ผมครับผมแม่จ๋า มาให้เดี๋ยวบางหนาไปตาให้นะไปแม่มาโอ้มาคือพี่สาวเยี่ยมดูเลยแม่นะคือไปตาให้เถอะ มาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ
ตอนนี้ผู้ติดตามเยอะไหมตุ้ยเยอะยัง
จ้ะ
เป็นพันมา
พันกว่าจะโดดแล้ว มันเท่าไหร่หรอชั่วโมงมันเท่าไหร่
หาสู้กินของหมอก็แซ่บเนาะ มันเป็นยังไงกูแย่
บ่ เอาเย็นเท่าไหร่ อุ่นก็เย็นหลาย
เป็นเล็กตุ้มเป๊ะไงไม่รู้ข้าวเหนียวทุกวันเนี้ย
กินไปกินไป
หากิน
ว่าไป
ข้าวเหนียวอร่อยอร่อยไม่มีเลย
อุ่นก็เย็นหลาย
เมื่อคืนเขาหนึ่งไอ้แต่ร้านอาหารดีๆเนี่ยสิดีอยู่ข้าวเหนียว
ประมาณ1 เดือนนี้
ยังอ่ะ
ก็ก่อนนะเป็น